ทีมงานตะพ่อและตายสงขลาครับเรายังคงมีความคืบหน้าเหตุฆ่ากันตายบริเวณขนำริมคลองภายในซอยสิบสองบางแฟบพัฒนาหมู่สองตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเมื่อคืนนี้มาให้ได้ติดตามกันนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้นายกฤตนะตามโชโตหรือว่าจ่าบอลครับอายุสี่สิบสองปีเป็นวิศวกรและก็ยังเป็นอดีตทหารยศจ่าสิบเอกค่ายรัตนพลอำเภอคลองไอโขงจังหวัดสงขลาอีกด้วยนะครับถูกยิงและแทงเสียชีวิตส่วนผู้ก่อเหตุคือนายอรชัยเพชรคงหรือว่าบังดันอายุสี่สิบเอ็ดปีตำรวจก็จับกุมได้หลังจากที่ขับรถจักรยานยนต์กลับมาที่บ้านพักซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุราวหนึ่งร้อยเมตรนะครับในสภาพที่มึนเมาและอ้างว่าคนตายไปขอเบอร์และโทรหาเมียของตัวเองนะครับล่าสุดในวันนี้ในส่วนของคดีพันตำรวจเอกอัครวุฒานิรัตน์ผู้กำกับการสภ.หาดใหญ่ครับเปิดเผยว่าได้สอบสวนและแจ้งข้อหานายอรชัยสามข้อหานะครับคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพกพาอาวุธปืนและมีดไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องนะครับและก็ส่งตัวฝากขังเรียบร้อยแล้วทีมงานตัวพ่อและแต่สงขลาครับเราได้ลงพื้นที่ไปติดตามบรรยากาศที่จุดเกิดเหตุพบว่าชาวบ้านซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นญาติพี่น้องกับบังดันนั่นแหละครับ ยังคงตกใจไม่คิดว่าบังดันจะก่อเหตุแบบนี้ขึ้นนะครับแต่ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่าเวลาเมาเนี่ยครับบังดันจะเปลี่ยนไปเป็นคนละคนถ้าปกติก็แหลงได้คุยได้ไม่ด้อนว่างั้นครับแต่ถ้าเมานี่อย่าเข้าใกล้เด็ดขาดครับและจากการสอบถามเจ้าของขนำซึ่งก็เป็นเพื่อนสนิทกับคนตายครับและยังเป็นน้าชายของคนหญิงด้วยรวมทั้งผู้หญิงที่อยู่ในขนำในช่วงเกิดเหตุนะครับก็บอกเป็นเสียงเดียวกันครับว่านายกิตนะนะครับคนตายต้องมารับเคราะห์แทนเพราะไม่ได้รู้จักหรือว่ามีเรื่องกับบังดันมาก่อนเลยครับในคืนเกิดเหตุก็เพิ่งลางานกลับมาสี่วันครับและว่าและแวะมาเยี่ยมเพื่อนที่ขนำและก็กำลังเดินลงจากขนำกลับบ้านครับหลังจากที่วางสายกับภรรยาแต่มาเจอกับบังดันที่ยืนอยู่หน้าขนำและมีปากเสียงกับผู้หญิงที่เดินขึ้นไปบนขนำก่อนแล้วนะครับจนถูกยิงและถูกแทงเสียชีวิตซึ่งตอนยิงนี่ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์นะครับได้ยินแต่เสียงปืนและทุกคนยืนยันว่านายกฤตนะคนตายเป็นคนใจดีมีน้ำใจและไม่ได้เกี่ยวข้องกับภรรยาของบังดันแต่อย่างใดครับตามที่ถูกกล่าวหาเพราะว่าบังดันกับภรรยานี่แยกทางกันหลายเดือนแล้วนะครับเป็นแค่คำกล่าวอ้างที่ตอนเมานั่นแหละครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของ เจ้าของขนำครับซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของคนตายและน้าชายของคนยิงนะครับรวมทั้งเสียงของผู้หญิงทั้งสามคนที่เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ด้วยพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ทั้งหมดกันอีกครั้งครับ
ทีนี้หลานผมมาเลยหลานผมมัน ผู้ต้องหาผู้ต้องหาเนี่ยครับผมใช้คำผู้ต้องหาได้นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเวลาเขาเมาหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะมา หาเรื่องคนที่มาหาผมเนี่ย ถ้าผมอยู่ในก็โอเคไม่เป็นไรก็มาแล้วก็ กลับอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าไม่มีผมเนี่ยเวลาเพื่อนผมมาหรือน้องๆอะไรก็มาเนี่ย เขาก็จะหาเรื่องขนาดผู้หญิงเขายังมี นั่นเลยผมมาทันตอนที่เมื่อคืนมันมา ผมก็ออกมาเลยผมก็ออกมาเลยเพราะว่าคืนก่อนไปตบน้องสาวนี่ ไปตบน้องน้องของผู้ตายเนี่ยเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน กับผู้ตายทีนี้ก็ ผู้ตายไม่รู้เรื่องอะไรที
เมื่อคืนก็ตอนแรกก็ หนูมาแล้วก็ผู้เสียชีวิตก็กำลังกินเบียร์กันอยู่กำลังจะขับรถออกไปค่ะแล้วก็พอเสร็จหนูมาก็หนูบอกว่า พี่พี่จะไปไหนเดี๋ยวหนูเพิ่งมา อยู่นั่งกินเบียร์กันก่อนแล้วเขาบอกว่านั่นแหละก็มีอยู่ขวดนึงก็ไปนั่งกันเถอะก็นั่นแหละก็ขึ้นไปนั่งแล้วก็พอเสร็จก็เบียร์ก็ไม่ทันหมดขวดอะค่ะแล้วก็พอเสร็จหนูก็หาบัตรประชาชนเขาก็ขับรถมาผู้ก่อเหตุก็คือกลับขับรถมาก็มาพูดกับเจ้าของขนำค่ะมาพูดอะไรแบบเนี้ยแล้วหนูก็บอกบัตรประชาชนหนูอยู่ไหนวะ อะไรแบบเนี้ยอยู่ในขนำแต่เขาอยู่หน้าขนำแบบ ข้างนอกนอกรั้วค่ะแล้วก็ เขามาแล้วเขาก็บอกว่าบัตรประชาชนอะไรเหรอโทรศัพท์ก็เอาไปแล้ว บัตรประชาชนอีกอะไรแบบนี้ค่ะแล้วหนูบอกว่าเดี๋ยวนะใครเอาอะไรไปบัตรประชาชนนี่หนูหาบัตรประชาชนหนูไม่ใช่บัตรประชาชนของ เจ้าของขนำคือน้าเขาค่ะ แล้วก็เขาบอกว่าอย่ามาหลอกนะอย่ามาหลอกนะเขานะอะไรแบบนี้นะคะแล้วหนูว่าเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าหนูไม่ได้มาหลอกนี่มานั่งกินเบียร์กันอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วอยู่ๆเขาก็ง้างมือจะตบแล้วหนูว่าเดี๋ยวนะนี้ นี่หนูนะไม่ใช่อีกคนนึงนะ เพราะอีกคนนึงนั้นก็คือว่าเมื่อวานเขาใส่หมวกกันน็อกมา แล้วก็เขาก็ตบ แล้วก็พอเสร็จเขานึกว่าหนูอ่ะเป็นคนนั้นแล้วก็เขาก็บอกว่า บอกแล้วใช่ไหมว่าที่นี้ถ้ามาก็อย่าใส่หมวกกันน็อกเข้ามานะอะไรแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็พอเสร็จหนูดูท่าทีแล้วไม่โอเคเขาเที่ยวแบบ คำคำมาค่ะ
ควานจะหาปืน
ควานจะหาปืนแล้วก็พอเสร็จหนูก็เดินขึ้นขนำแล้วพี่ ผู้เสียชีวิตอะค่ะลงมาแล้วก็เขาบอกว่ามีปัญหากันเหรอ อย่าไปถือสาเลยคนเมางั้นพี่ขอกลับบ้านดีกว่านะพอได้ค่ะแล้วก็เขาก็เดินลงมาค่ะแล้วหนูปิด
ก็ได้ยินเสียงปืน
ได้ยินเสียงปืนดัง
หลายนัดค่ะ
รัวเลยค่ะปัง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 
แต่คิดว่าเขายิงขึ้นฟ้าไม่มีใครคิดว่าเขาจะยิงคน
ใช
แต่ว่าพอล่งขึ้นมาพอลงมาค่ะเห็นพี่เขานอน นอนหงายอยู่ค่ะแล้วไม่มีใครกล้าเข้าไปหนูก็เลยไปไปตามตำรวจมาค่ะ
คืนเป็นยังไงครับที่เรามามาเห็น สภาพจ่าบอลเป็นยังไงบ้างตอนนั้น
คือว่าเขาถูกถูกยิงแล้วก็ถูกถูกแทงค่ะนอนคือหมดหมดสติไปแล้วค่ะคือว่าเสียเสียไปแล้วแล้วก็ชวนน้าชวน
ครับ ครับ
ลุงเขามาดู
ครับ
นั่นแหละเขาบอกว่าเสียแล้วฝนเสียแล้วเขาเขาบอกแบบนี้นะ
อ๋อที่ว่านายนายนายก็วิ่ง
ครับครับ
คือว่าเห็นสภาพตอนแรกนะว่าถ้าว่ายิงนัดเดียวตรงนี้เขาเขาไม่ตายหรอกพี่เพราะว่า
ตามมา
ครับ
เขาวิ่งอ่ะ
ครับ
เขาวิ่งแล้วนั่นแหละมาสะดุดตรงนั้นแหละแล้วก็ซ้ำท
ครับ อื
ี่หน้าอกนั่นแหละ
ม
แต่ว่ามันไม่ไม่รู้ที่ว่า
คือว่าซ้ำหลายทีมากเลยพี่เป็นแผลผงเลยเพราะว่าไม่มีใครหานมาดูฝน
นายตัวเนี่ยมันมา มันมาเอา
อืม
เห็นกับนี้กับ
มาเลย มุ่งตรงมาเลย
ลุงเขา
แล้วปกติจ่าบอลเป็นคนนิสัยยังไงครับ
นิสัยดีพี่คือว่าไม่พูดมากไม่ไม่เคยให้ร้ายใครขับรถเราคือว่าปกติเลยอ่ะ
อืม
ดีกับทุกคนมากจากบอนั้นดีดีมากเลยพี่
มันใช่เขามา วันฟ้าคุณภาษานี้วันฟ้า
แล้วเพิ่งมาเมื่อวานนี้เพิ่งขับมาจากธรรมานั้นเกาะสมุยเนี่ยลงมาเมื่อวาน
อืม แล้วที่ผู้ต้องหาอ้างว่าจ่าบอลไปขอเบอร์เมียอะไรนี่เราเราคิดเรา
มาไม่ล็อกพูดกันเนี่ยเออ
ไม่ค่ะ เพราะว่าเขาไม่รู้เรื่องเลยตรงนี้ค่ะ
อืม
ที่ที่เขาเลิกกันเขาแยกทางกันเพราะอะไรครับเพราะที่ใส่จับไอ้ที่ใส่ของ
เพราะว่านิสัยของเขาเอง
ของบังดันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าเมาแล้วก็เนี่ยอยู่แบบนี้แหละใครมันจะทนได้พี่
บังดัน อืม
นั่นแหละ
แล้วเมื่อคืนน้องถ้าเกิดว่าน้องเข้ามา
ก็
เต็มเต็มก็โดนด้วยใช่ไหม
โดนโดนโดนหนูคันเลยพี่เพราะว่าตอนแรกเขาตบหนูไปแล้วอ่ะ
อืม
นั่นแหละคือว่าใช่เนี่ยแล้วก็มาทะเลาะกับน้าเขาว่าเข้าข้างหนูแบบนั้นแหละ
อืมครับ
ตอนตบเรานี่เพราะอะไรเขาถึงมาตบเราอ่ะ
ตอนแรกวันแรกที่เขาตบหนูหนูยืนอยู่เขามาถึงตบเขาไม่บอกนะห้ามใส่หมวกกันน็อกมาแล้วพอเขาไปแล้วหนูก็บอกนะบอกเขานั่นแหละว่าบางดานั้นตบผลทำไมแบบเนี้ยเขาพูดพูดพูดเขาเขาบอกว่าเดี๋ยวเออเดี๋ยวไปเคลียร์ไปคุยกันเองแล้วก็เนี่ย
ทำทำไมทำไมถึงไม่ให้ใส่หมวกกันน็อกอะทำไมอะ
ห้ามใส่หมวกกันน็อก
เพราะว่ามันเป็นกฎ
กฎอะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกันผล
ถ้าถ้ามาในซอยนี้ต้องถอดหมวกแบบนั้นเหรอ
ใช่ค่ะแต่ว่าหนูใส่มาเรื่อยๆใส่มาเรื่อยๆไม่ไม่เคยโดนเพิ่งเพิ่งมาโดนหรอกพี่เขาบอกว่าถ้ามึงใส่มาอีกงั้นกูยิงหัวมึงแน่แบบเนี้ย
อืม
แล้วทำไมเขาเขาเขาเป็นกฎกฎอะไรเขาอะ
หนูว่าไม่รู้เหมือนกัน
เขาตั้งขึ้นเองหรือว่าเป็นกฎของชุมชน
ตั้ง
<chuckles>
เนี่ยหนูไม่
พี่ชายผมเป็นคนตั้ง
ห้ามใส่หมวกกันน็อกมาแล้ว
พี่ชายคือพูดง่ายๆว่า
หนูบอกว่าเบอหนูไม่ใช่คนอื่นที่อ่ะบอกบอกกันก็ได้อย่ามาตบแบบนี้แหละ
ใครเข้ามาตรงนี้บอกเราจะใส่คือว่า เปิดเผย
หนูว่าไม่
อืม
แสดงตัวตน
บอกที่บ้านนะไม่บอกกลับืบ้านร้องอืมกลับบ้านร้องไม่อ่านบอกที่บ้านด้วย
อ ม
ตอนที่เขาบอกเรื่องกฎหมวกกันน็อกเนี่ยเมาไหมตอนนั้น
อีกวันหนึ่ง
อืม
อืมอีกวันหนึ่งแล้วเขาบอกว่าเบอร์ผมผมบอกว่าเออห้ามใส่หมวกกันน็อกมาไอ้ไรประมาณนั้นแหละแล้วก็บอกว่าอืมตบจริงเลยเนี่ยแบบนี้เลย
และทั้งหมดนี้ก็คือบทสรุปของคดีนี้นะครับ ทีมงานตัวพ่อและไทยสงขลาต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของจ่าบอลด้วยนะครับ ถ้าตามที่เพื่อนและชาวบ้านบอกมานี่เป็นคนดีจริงๆครับ ส่วนคนยิงบทสรุปสุดท้ายก็ต้องถูกดำเนินคดีไปตามกฎหมาย อันตรายครับ เมาด้วยมีปืนด้วย เอาสองอย่างนี้มาบวกกันผลลัพธ์ไม่ตายก็ติดคุกครับ